สวัสดีค่ะ เอส เอ็ม เอช โรงเกลือตลาดโรงเกลือไพลินสองปีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะมาไลฟ์สดให้ดูนะคะว่ามีของสวยๆอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายอย่างเลยนะคะ ตอนนี้พี่ๆทำอะไรกันอยู่จ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่จ๋า เดี๋ยววันนี้เราก็ให้ดูของเรื่อยๆนะคะ ของในโกดังนะคะ ตลาดใครปิดบ้างจ๊ะ ยังเปิดกันอยู่ไหมคะ ตอนนี้ตลาดโรงเกลือยังเปิดอยู่นะคะ ตลาดบ้านลูกค้าปิดกันบ้างยังจ๊ะ ตอนนี้อยู่บ้านหรือทำอะไรกันอยู่คะ สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกคนที่เข้ามาดู ทำอะไรกันอยู่จ๊ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ให้ดูของรอบๆโกดังเหมือนเดิมนะคะ เผื่อใครอยากดูกระสอบสวยๆนะคะ ก็จะให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกระสอบกางเกงขาสั้นนะคะ มีเวทบอย มียีนนะคะ มีคัตตอนนะคะ เป็นงานกางเกงขาสั้นรวมผ้านะคะ ถ้าใครอยากได้กางเกงขาสั้นช่วงนี้หน้าร้อนก็ทักมาได้นะคะ ตัวนี้เป็นงานกระสอบกางเกงขาสั้นป้ายเพชรนะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงขาสั้นป้ายเพชรนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ช่วงนี้ร้อนนะคะ ขายเป็นกางเกงขาสั้นก็จะขายดีนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองพันสองร้อย ได้ประมาณ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดถึงสองร้อย ตัวค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อย ตัวนะคะ ราคากระสอบละ สองพันสองร้อย ถ้าใครอยากได้กางเกงขาสั้นไปขายทักมาได้นะคะ เป็นงานเวทบอยผสมยีนแล้วก็มีคัตตอนนะคะ เป็นงานรวมผ้านะคะ แต่มันก็จะมีคาโก้ปนด้วยเหมือนกันนะคะ พี่จ๋าสำหรับกระสอบนี้นะคะ ก็มีคาโก้ มีเวทบอย มีคัตตอน มียีนนะคะ เป็นงานรวมผ้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงานรวมผ้านะคะ มีคาโก้ปนด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้กางเกงขาสั้นช่วงนี้หน้าร้อน ทักมาได้เลยนะคะ พี่จ๋าแบรนด์เยอะมากนะคะ สามารถทักแชทมาว่าขอดูรีวิวรุ่นนี้หน่อยค่ะ กางเกงขาสั้นทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งรีวิวให้ดูนะคะ ออกดีมากนะคะ กระสอบนี้ออกดีมากนะคะ รอบที่แล้วออก ออกแบรนด์เยอะมากนะ ออก ออกดิกกี้ ออกทอมมี่นะคะ ออกรีวาย ออกรีนะคะ ออกเยอะอะค่ะ ออกหลายแบรนด์มากๆนะคะ ถ้าใครชอบก็ทักมาได้นะคะ สำหรับกางเกงขาสั้นนะคะ ถ้าใครอยากได้กางเกงขาสั้นไปขายทักมาได้นะคะ มีผ้ายีน มันเป็นรวมผ้านะคะ ผ้ายีน ผ้าคัตตอน ผ้าเวทบอยนะคะ รวมผ้าเลยนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นงานกระสอบเสื้อกีฬานะคะ สำหรับใครอยากขายเสื้อกีฬานะคะ เสื้อกีฬานะคะ จะเป็น Sport T-shirt นะคะ เป็นงานกระสอบเสื้อกีฬาใครอยากขาย สามพันแปดร้อย บาทนะคะ สามพันแปดร้อย บาทนะคะ แบรนด์เยอะมากนะคะ ถ้าใครอยากขายเสื้อกีฬาทักมาได้เลยนะคะ พี่จ๋า สามพันแปดร้อย บาทนะคะ ส่วนกระสอบนี้จะเป็นงานกระสอบเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานกระสอบเสื้อวอร์มกางเกงวอร์มนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ขาแถบเยอะนะคะ ขาแถบเยอะนะคะ แบรนด์เยอะนะคะ รุ่นนี้มีแบรนด์เยอะมากนะคะ ถ้าใครรับทักมาได้นะคะ กระสอบกีฬาจะแบรนด์ค่อนข้างเยอะนะคะ พี่จ๋า กระสอบกีฬาจะแบรนด์ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าใครรับทักมาได้นะคะ พี่ๆตลาดปิดหรือยังคะช่วงนี้ บ้านใครตลาดปิดบอกแม่ค้าบ้างนะจ๊ะ แต่ว่าโรงเกลือยังเปิดอยู่นะคะ ตลาดบ้านลูกค้าปิดกันบ้างยังคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงาน skinny pants นะคะ เป็นงานยีน skinny แบบสีแบบมีลายนะคะ skinny ยีนสีแบบมีลายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทร้อยตัว ตัวนี้เกรด A นะคะ เป็นงานเกรด A นะคะ งานเกรด A มีแบรนด์นะคะ ขึ้นห้างได้นะคะ เกรด A มีแบรนด์บางตัวยังมีป้ายนะคะ ตัวนี้เป็นงาน skinny ยีนสีนะคะ ก็จะเป็นยีนสี เป็นสีสีแล้วก็เป็นลายนะคะ เป็นงานกางเกงขายาวนะคะ กางเกงขายาวเดฟแบบมีลายนะคะ พี่จ๋า แบบมีลายหรือว่าจะเป็นแบบมีสีก็มีนะคะ พี่จ๋าเนี่ยค่ะ เป็นงานกางเกงขายาวนะคะ ร้อยตัว สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ จะเป็นงาน skinny ขาเดฟสี ขาเดฟลายน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงาน skinny ยีนนะคะ จะเป็นงานยีน skinny นะคะ พี่พี่จ๋า เป็นงานยีน skinny นะคะ เป็นยีน ยีนขาเดฟเกรด A นะคะ เป็นงานยีนขาเดฟเกรด A นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นงานยีนขาเดฟเกรด A นะคะ พี่พี่จ๋า skinny ยีนนะคะ ยีนล้วนๆนะคะ เป็นงานกระสอบยีนล้วนๆเกรด A นะคะ เป็นงานเกรด A ขึ้นห้างนะคะ เกรด A ขึ้นห้างบางตัวยังมีป้ายนะคะ งานสวยมากนะคะ รุ่นนี้งานสวยมากนะคะ เป็นงานขาเดฟล้วนเดี๋ยวให้ดูนะคะ ให้ดูที่ว่าเราเอาไปใส่หุ่นนะคะพี่จ๋า พอใส่หุ่นแล้วสวยมากนะพี่นะ รุ่นเมื่อกี้ค่ะ ร้อย ร้อยตัว ร้อยตัวสามพันเก้าเนี่ยค่ะพี่จ๋า พอใส่หุ่นแล้วสวยมากนะ ยีนขาเดฟพอใส่หุ่นแล้วสวยมากนะคะพี่จ๋า เนี่ยค่ะ พอใส่หุ่นแล้วสวยมากนะพี่นะ พี่ดู พี่ดูความสวย พอใส่หุ่นแล้วสวยมากนะคะ ถ้าใครอยากได้กางเกงขาเดฟทักมาได้เลยนะคะ เกรด A ขึ้นห้าง skinny สามพันเก้าร้อย ตัวค่ะ ได้หนึ่งร้อยตัว สามพันเก้าร้อย บาท ตกตัวละ สามสิบเก้า บาท เราขาย ร้อยห้าสิบ ขายตัวละร้อยสบายสบายนะพี่นะ ขายตัวละร้อย ขายตัวละร้อยห้าสิบสบายสบายนะคะ สวยจริงๆนะพี่นะ พี่ดู ดูความสวยนะ เป็นงานขาเดฟล้วนนะคะ ถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ skinny ยีนร้อยตัว สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สีเข้มมากนะคะ สีสวยนะคะ ขาเดฟสีสวยๆเลยนะพี่นะ ขาเดฟสวยๆเลยนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทร้อยตัว ถ้าใครรับทักมาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราดูเพิ่มนะคะ เมื่อกี้เราไปที่ skinny แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ตัวนี้นะคะ เป็น denim skirt นะคะ denim skirt เป็นงานกระโปรงนะคะ เป็นงานกระโปรงยีนนะคะพี่พี่จ๋า เป็นงานกระโปรงยีนนะคะ งานกระโปรงยีนล้วนๆเลย ถ้าใครอยากได้กระโปรงยีนไปขายนะคะ พี่จ๋าพี่ดู เป็นงานกระโปรงยีนล้วนๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้กระโปรงยีนสวยๆไปขายนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับกระโปรงยีนนะคะ ทักมาได้นะคะ กระโปรงยีน สามพันสองร้อย บาทแบรนด์เยอะมากนะคะ โอ้ยสำลักฝุ่น ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะ ฝุ่นมาฝุ่นมา ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นงาน แป๊บหนึ่งนะคะ mini skirt นะคะ เป็นงานกระโปรงนะคะ กระโปรงทำงานนะคะ กระโปรงทำงานกระโปรงเที่ยวนะคะ ใครอยากได้กระโปรงทำงานกระโปรงเที่ยวทักมาได้เลยนะคะ จะเป็นงานกระสอบ mini skirt นะคะ นี่ค่ะ สวยๆนะพี่จ๋า สวยๆนะคะ ถ้าใครรับทักมาได้นะคะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สองพันห้าร้อย บาทกระโปรงแฟชั่นนะคะพี่จ๋า สองพันห้าร้อย บาทกระโปรงแฟชั่นสวยๆนะคะ ใครอยากได้กระโปรงแฟชั่นสวยๆทักมาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นงานกระสอบกระเป๋าผ้านะคะ ใครอยากได้กระเป๋าผ้าไปขายนะคะ กระสอบนี้พันห้านะคะพี่จ๋า พันห้ากระสอบกระเป๋าผ้านะคะ กระสอบกระเป๋าผ้าสวยๆนะคะ ใครอยากได้กระสอบกระเป๋าผ้าสวยๆไปขาย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงาน กระสอบคริสต์มาสนะคะ คริสต์มาสสเวตเตอร์นะคะ งานไหมพรมคริสต์มาสนะคะ ใครอยากได้งานไหมพรมคริสต์มาสไปขายนะคะ ทักน้องมาได้เลยนะคะ เป็นงานเสื้อไหมพรมคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นปกติถ้าเป็นช่วงคริสต์มาสปีใหม่กระสอบนี้ขายอยู่ สามพันห้าร้อย สี่พัน นะคะ กระสอบนี้ขายอยู่ สามพันห้าร้อย สี่พัน นะคะ ถ้าเกิดเป็นช่วงคริสต์มาสเป็นช่วงปีใหม่ แต่ว่าช่วงนี้มันต้นปีนะคะ ช่วงนี้มันต้นปีเลยขายให้ราคาทุนไปเลยนะคะพี่จ๋า รุ่นนี้ขายให้ราคาทุนโลโลไปที่ สองพันห้าร้อย นะคะ ใครรับทักมาได้เลยนะคะ ราคาโลโล สองพันห้าร้อย งานเกรด A นะคะ ของเรางานเกรด A ทั้งหมดนะคะพี่จ๋า งานเกรด A ทั้งหมดงานคุณภาพนะคะ งานสะอาดมากนะคะพี่จ๋า ลายน่ารักงานสะอาดมาก สามารถขอดูรีวิวได้นะคะ รุ่นนี้อยู่ที่ราคาโลโลอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะพี่จ๋า นี่ ส่วนตัวนี้เป็นงานกระสอบเสื้อเสื้อยืดนะคะ ถ้าใครรับ ตัวนี้กระสอบเสื้อยืดนะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ เสื้อยืดตัวนี้จะเป็นงานเสื้อยืดแฟชั่นนะคะ เสื้อยืดแฟชั่นผู้หญิงนะคะ ถ้าใครรับทักมาได้นะคะ สองพัน สองพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเสื้อยืดผู้หญิงตัวนี้นะคะ เป็นงานคุณภาพนะคะ ปกติ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ปกติ สองพันห้าร้อย บาท จัดโปรโมชั่นช่วงนี้ไปเลยนะคะ สองพัน ใครอยากได้เสื้อยืดสวยๆไปขายนะคะ สองพัน บาทได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ตัวนะคะ สองร้อยสี่สิบ ตัวถึง สามร้อย ตัวนะคะ ตัวนี้เป็นงานไซส์ผู้หญิงได้เสื้อค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นงานไซส์ผู้หญิงนะคะ ได้เสื้อเยอะมากนะคะ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อย ตัวเลยนะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะ สวยๆนะพี่นะได้สอง ราคาพิเศษ สองพัน บาทนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็น denim short นะคะ เป็นงานกางเกงยีนขาสั้นนะคะ เป็นงานกางเกงยีนขาสั้นนะคะ เป็นงานรุ่นขายดีนะคะ เป็นงานรุ่นขายดีนะคะ denim short นะคะ ยีนสั้นนะคะ ใครอยากได้กางเกงยีนสั้นไปขายนะคะ ทักแม่ค้ามาได้เลยนะคะ กระสอบนี้แบรนด์เยอะมากนะคะ กระสอบกางเกงขาสั้นแบรนด์เยอะมากนะคะ ลูกค้าจ๋า กระสอบกางเกงขาสั้นแบรนด์เยอะมากนะคะ ใครอยากได้กระสอบกางเกงขาสั้นไปขายนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ หนึ่งกระสอบได้ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวนะคะ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวราคา สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ราคา สามพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับงานกางเกงยีนขาสั้นนะคะ ใครอยากได้กางเกงยีนขาสั้นแบรนด์แบรนด์นะคะ แบรนด์เยอะมากไปขายทักมาได้เลยนะคะ พี่จ๋า เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นงาน girl skirt นะคะ เป็นงานที่เราจัดโปรโมชั่นเซลล์ให้ลูกค้านะคะ จัดโปรโมชั่นเซลล์ให้ลูกค้านะคะ เป็นงาน จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็นงานกระสอบนะคะ เป็นงานกระสอบกระโปรงนะคะ เป็นงานกระสอบกระโปรงรวมผ้าเลยนะคะ พี่ๆจ๋า ใส่ไปทำงานใส่ไปเที่ยวนะคะ รวมผ้านะคะ มีทั้งยีน มีทั้งลายดอกน่ารักน่ารักลายจุดนะคะ ใส่ไปทำงานได้ใส่ไปเที่ยวได้นะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ กระสอบกระโปรงนะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีทั้งยีน มีทั้งลายจุด มีทั้งลายดอกไม้นะคะพี่จ๋า เนี่ยพี่ดูสวยๆนะคะ สวยๆนะพี่นะ เป็นงานกระสอบกระโปรงนะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครอยากได้กระสอบกระโปรงนะคะ ลูก สี่สิบห้า กิโลได้ประมาณ สองร้อย ตัวได้นะพี่นะ ร้อย ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ตัว หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ พี่ๆจ๋า คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ พี่ๆถ้าใครอยากได้กระสอบนี้ไปนะคะ เราโละให้เลยนะคะ เป็นงานเกรด เอ นะคะ งานคุณภาพ พี่ไปแกะดูได้เลยนะคะ สินค้าเราเป็นลูกยังไม่ผ่านการคัดหัวนะคะ พี่จะได้งานเกรด เอ งานแบรนด์ๆนะคะ สวยๆสะอาดสะอาดนะคะ พี่จ๋า ถ้าสนใจทักมาได้นะคะ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะสวยๆนะพี่นะ กระสอบเสื้อยืดนะคะ สองพัน อยู่สวยๆนะคะ ส่วนกระสอบนี้เป็นงานกระสอบชุดว่ายน้ำนะคะ ใครสนใจกระสอบชุดว่ายน้ำทักมาได้เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ชุดว่ายน้ำจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ เป็นงานเกรด A นะคะ งานเกรด A งานคุณภาพงานแบรนด์นะคะ งานคุณภาพงานแบรนด์นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ กระสอบชุดว่ายน้ำสวยๆ งานคุณภาพงานแบรนด์ลูกค้าทักมาได้เลยนะคะ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ได้จำนวนผ้าเยอะมากนะคะ งานสวยได้จำนวนผ้าเยอะมากนะคะ เป็นงานแบรนด์นะคะ เป็นงานเกรด A ถ้าลูกค้ารับทักมาได้นะคะ อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะ ขอย้ำนะคะ สกินนี่เราสวยมากนะคะ ไม่อยากให้พลาดขาเดฟของเรานะคะ ขาเดฟของเรางานสวยมากนะคะพี่จ๋า ส่วนตัวนี้จะเป็นงานกระสอบกราปีนะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงแฟชั่นนะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงแฟชั่นนะคะ สี่ส่วนห้าส่วนนะคะ สี่ส่วนห้าส่วนตรงนี้ได้อยู่ประมาณร้อยร้อย ร้อยสามสิบ ร้อย ร้อยตัว ร้อยสามสิบตัวนะคะ สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ สองพันสี่ร้อย บาท เป็นงานกางเกงสี่ส่วนห้าส่วนยีนนะคะ เป็นงานรวมแบรนด์นะคะ แบรนด์ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นงานเกรด A ขึ้นห้างนะคะ บางตัวยังมีป้าย ถ้าลูกค้าอยากได้กระสอบกางเกงยีนสี่ส่วนห้าส่วนไปขาย แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไป ตัวต่อไปจะเป็นงานเลกกิ้งนะคะ เป็นงานเลกกิ้งนะคะ เป็นงานกระสอบเลกกิ้งนะคะ ตัวนี้เป็นงานกระสอบเลกกิ้ง คุณเพนเพนฮาวายมาสิ้นเดือนค่ะ มาแน่นอนค่ะพี่จ๋า มาแน่นอนมาสิ้นเดือนนะคะสำหรับฮาวายนะจ๊ะพี่จ๋า เสื้อยืดทุกเบอร์ก็มานะคะ เสื้อยืดทุกเบอร์นะคะ ก็มาจ้า ฮาวายก็มา รีวายก็มานะคะ อืม รีวาย ฮาวาย แรงเลอร์ มาทุกอย่าง คาโก้ อะไรอย่างเงี้ยมาหมดนะคะพี่จ๋า มาทุกอย่างนะ เสื้อยืดทุกเบอร์ก็มานะคะ ตัวนี้เลกกิ้งนะคะพี่จ๋า ตัวนี้เลกกิ้งนะคะ เลกกิ้งผู้หญิงของเรามีทุกอย่างพี่ แต่ว่าตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้วไงพี่จ๋า มันใกล้จะหมดแล้ว มันก็พวกของผู้ชายจะหมดไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วอะค่ะพี่จ๋า พวกกางเกงคัตตอน กางเกงทรงลุง ชุดนอน กระสอบคาโก้ ขาสั้น กระสอบคาโก้ ขายาว เสื้อสก๊อต เสื้อยืดเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม มีทุกอย่างพี่จ๋า แต่ว่ามันใกล้หมดแล้วไง ตัวนี้ก็เป็นงานกระสอบกางเกงเลกกิ้งนะคะ เลกกิ้งแฟชั่นผู้หญิงนะคะ ถ้าใครรับทักมาได้เลยนะคะ เลกกิ้งแฟชั่นผู้หญิงตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ สามพันห้าร้อย บาท งานสวยมากนะคะพี่จ๋า ลายลายพี่ดู ลายลายและผ้าดีมากนะคะ ถ้าใครอยากขายเลกกิ้งทักมาได้นะคะ สามพันห้าร้อย บาท ลายสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็น oversize skirt นะคะ เป็นงานกระสอบกระโปรงไซส์ใหญ่นะคะ กระสอบกระโปรงไซส์ใหญ่ ใครอยากขายกระสอบกระโปรงไซส์ใหญ่ทักมาได้เลยนะคะพี่จ๋า ทักมาได้เลยนะคะ กระโปรงไซส์ใหญ่นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงานกระสอบกางเกงแฟชั่นนะคะ กระสอบกางเกงแฟชั่นตรงนี้ทีเด็ดเลยนะคะ กระสอบกางเกงแฟชั่นตรงนี้ทีเด็ดเลยนะคะ ตัวนี้กระสอบนี้นะคะ ลูกใหญ่ๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อกระสอบกาปีเพนนะคะ กระสอบกาปีเพนนะคะ ใครมาหน้าร้านหน้าลูกค้าแน่เลย ลูกค้ามาหน้าร้านแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะพี่จ๋าตัวนี้กาปีเพนนะคะ กาปีเพนตัวนี้ สองร้อยตัวกระสอบใหญ่นะคะสองร้อยตัวกระสอบใหญ่ ตัวนี้สองร้อยตัว สองพันเจ็ดร้อย ค่ะพี่จ๋าสองร้อยตัว สองพันเจ็ดร้อย ราคาทุนประมาณตัวละสิบสามบาทน่าจะนะพี่นะ กางเกงแฟชั่นขายะประมาณสี่ส่วนห้าส่วนกางเกงแฟชั่นสี่ส่วนห้าส่วนนะคะ ทุนตัวละสิบสามบาทพี่จ๋ากระสอบเนี้ยสองร้อยตัว สองพันเจ็ดร้อย นะพี่นะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ลายสวยๆนะพี่นะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อยากให้พี่ดูใกล้ๆนะ ดูเหมือนมาเองนะ สวยมากนะพี่แล้วอัดอัดมาสองร้อยตัวคุ้มมากนะคะ บางตัวยังมีป้ายอยู่นะคะพี่จ๋าสองร้อยตัวนะคะ กระสอบนี้สองร้อยตัว สองพันเจ็ดร้อย นะคะ ส่วนนี้เป็นงานกระสอบเสื้อขาวนะคะ ขาวปักขาวฉลุนะคะ ขาวปักขาวฉลุ ลูกไม้นะคะ ล้วนนะคะ ปักเยอะมากนะคะ ปักสวยๆเยอะมากนะคะ ลูกไม้ก็เยอะนะคะ ส่วนใหญ่จะปักเยอะนะคะ ถ้าใครอยากได้เสื้อขาวปักเยอะๆนะคะ แนะนำเป็นกระสอบนี้นะคะ สองพันแปดร้อย นะคะ ได้ประมาณ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ ตัวประมาณนี้พี่ได้ผ้าเยอะมากนะคะ อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับเสื้อขาวแฟชั่นนะคะ ปักเยอะมากนะ ไม่อยากให้พลาดนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นงานกระสอบโมเดิร์นยีนนะคะ เป็นงานกระสอบโมเดิร์นยีนกระสอบกางเกงยีนผู้หญิงนะคะ ใครอยากได้กางเกงยีนผู้หญิงไปขายนะคะ ทักมาได้เลยนะคะพี่จ๋า ใครอยากได้กางเกงยีนผู้หญิงไปขายทักมาเลย มาได้เลยนะคะพี่จ๋า พี่ดูเห็นไหมมีแบรนด์ด้วยนะ มีแบรนด์นะคะ กระสอบนี้มีแบรนด์นะคะพี่พี่จ๋า ถ้าใครสนใจทักมาได้เลยนะคะหนึ่งร้อยตัวนะคะหนึ่งร้อยตัว สองพันสี่ร้อย บาท เท่ากับตัวละยี่สิบสี่บาทเท่านั้นนะคะ น้องให้ดูเหมือนมาเองเลยนะจ๊ะพี่จ๋าให้ดูเหมือนมาเองเลยนะใครอยากได้ของราคาพิเศษพิเศษไปขายนะคะ น้องแนะนำเลยนะตัวนี้กระเป๋ากางเกงยีนผู้หญิงนะคะกางเกงยีนผู้หญิงร้อยตัว สองพันสี่ร้อย บาท คุ้มมากๆนะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะจ๊ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นงานเสื้อแฟเสื้อแฟชั่นสาวอวบนะคะ เสื้อแฟชั่นสาวอวบนะคะ ใครอยากได้เสื้อแฟชั่นสาวอวบไปขายทักมาได้เลยนะคะ อยู่ที่ สองพัน สองพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเสื้อแฟชั่นสาวอวบนะคะ เสื้อแฟชั่นสาวอวบอยู่ที่ สองพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้เสื้อแฟชั่นสาวอวบไปขายทักมาได้เลยนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ ได้มากกว่า สองร้อย ตัวนะคะ ได้มากกว่า สองร้อย ตัวนะคะ ได้ผ้าเยอะมากนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยนะคะ สองพัน บาทนะคะ สี่สิบห้า กิโล ได้ผ้าเยอะมาก เป็นงานเสื้อสาวอวบแฟชั่นนะคะ เอาไปขายไม่แก่นะคะ เป็นงานกระสอบที่ไม่แก่นะคะ เน้นแฟชั่นนะคะ เน้นแฟชั่นนะคะ อยู่ที่ สองพัน บาทนะคะ บ้านลูกค้าร้อนกันไหมที่นี่ร้อนมาก โรงเกลือตอนนี้ร้อนมากค่ะ อากาศแบบร้อนมาก แล้วแม่ค้าใส่แขนยาวด้วยวันนี้ร้อนอบอ้าวจริงๆเลยค่ะ ร้อนจริงๆ เอาเสื้อแขนสั้นไปขายแล้วกันเนาะ ร้อนมากนะคะ มีเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดผู้หญิงนะคะ Lady T-shirt นะคะ มีเสื้อยืดผู้หญิงสวยๆนะคะ ใครอยากได้เสื้อยืดผู้หญิงสวยๆไปขายมีไหมจ๊ะ ใครอยากได้เสื้อยืดผู้หญิงสวยๆไปขายนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทพี่จะได้ลูกใหญ่ๆไปขายเลยนะคะ ได้กระสอบเสื้อยืดผู้หญิงลูกใหญ่ๆไปขายเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ทักมาได้เลยนะคะ เป็นงาน Lady T-shirt นะคะ กระสอบเสื้อยืดผู้หญิงสวยๆนะคะ กระสอบเสื้อยืดผู้หญิงสวยๆนะคะ ถ้าใครอยากได้เสื้อยืดผู้หญิงนะคะ สวยๆไปขายพี่ทักมาได้เลยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทได้ประมาณรุ่นนี้มันตัวเล็กนะคะ เป็นงานไซส์ผู้หญิงได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ รุ่นนี้เคยแกะแล้วนะคะ ได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัวได้ผ้าเยอะมาก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เป็นกระสอบที่คุ้มที่สุดในในโกดังของเรานะคะ เป็นกระสอบที่ได้ผ้าเยอะที่สุดในโกดังของเรา แล้วราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ปกติกระสอบรุ่นนี้นะคะ ขายกัน สองพันห้าร้อย ขึ้นนะคะ ขายกัน สองพันห้าร้อย ขึ้นนะคะ เสื้อยืดผู้หญิง ปกติราคา สองพันห้าร้อย ขึ้น เราให้ราคาพิเศษนะคะสำหรับลูกเพจนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูนะคะ เราให้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าใครรับทักมาได้เลยนะคะ เป็นงานกระสอบเสื้อยืดนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นงานกระสอบเสื้อฮู้ดนะคะ เป็นงานกระสอบเสื้อฮู้ดนะคะ ใครอยากได้เสื้อฮู้ดไปขายทักมาได้เลยนะคะ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เป็นงานกระสอบเสื้อฮู้ดผู้ชายนะคะ เป็นงานกระสอบเสื้อฮู้ดผู้ชายนะคะ ใส่เป็นเสื้อคลุมกันแดดกันฝนได้นะคะ ใส่เป็นเสื้อคลุมหรือว่าจะใส่กันหนาวก็ได้ แต่ช่วงนี้น่าจะต้องใส่เป็นเสื้อคลุมกันแดดไปก่อนนะคะ ถ้าใครรับทักมาได้นะคะ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ คุ้มๆนะคะ แบรนด์เยอะมากนะคะ กระสอบไม่ผ่านการคัดหัวมีแบรนด์อยู่นะคะ มีหัวอยู่ผ้าอยู่เยอะมากค่ะ ส่วนตัวนี้กระสอบ กระสอบนี้เราเซลล์นะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงรวมนะคะ เป็นงานกระสอบกางเกงรวมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นงานกระสอบกางเกงรวมตัวนี้เซลล์อยู่พันห้านะคะ กระสอบกางเกงรวมนะคะ ใครรับทักมาได้นะคะ เป็นงานกางเกงรวม ใครรับทักมาได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มีแรงเลอร์ด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นงานกระสอบกางเกงทำงานนะคะ กระสอบกางเกงทำงานกระสอบกางเกงสแล็กนะคะ ใครอยากได้ก็ทักมาได้นะคะสำหรับกางเกงทำงานนะคะ พวกเสื้อยืดน่าจะเข้าสิ้นเดือนนะคะ พวกเสื้อยืดน่าจะเข้าสิ้นเดือนนะคะ ถ้าใครอยากได้กระสอบกางเกงทำงานก็ทักมาได้นะคะ กระสอบกางเกงทำงานจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับงานกระสอบกางเกงทำงานนะคะ กางเกงสแล็กนะคะใครรับทักมาได้นะคะ ตัวนี้เป็นงานกระสอบเสื้อยืดนะคะ เป็นงานกระสอบเสื้อยืดผู้หญิงนะ เป็นงานกระสอบเสื้อยืดผู้หญิงนะคะ ถ้าใครรับกระสอบเสื้อยืดผู้หญิงทักมาได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เป็นงานเสื้อยืดผู้หญิงล้วนๆเลยนะคะพี่จ๋า ต่อไป ต่อไปจะเป็นงานกระเป๋าแฟชั่นนะคะ งานกระเป๋าแฟชั่นนะคะ พี่ๆจ๋า ตัวนี้เป็นงานกระเป๋าแฟชั่น ถ้าใครอยากได้กระเป๋าแฟชั่นไปขายทักมาได้นะคะพี่เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ แบรนด์โค้ดนะคะ แบรนด์โค้ดนะคะ ยังมีแบรนด์อยู่นะคะ ในกระสอบนี้ยังมีแบรนด์อยู่นะคะ ไม่ผ่านการคัดหัว เป็นงานกระสอบกระเป๋าต้นทางเลยนะคะ ถ้าใครอยากขายทักมาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราอาจจะจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ตัวนี้คาร์ดิแกนนะคะ คาร์ดิแกน ใครอยากขายอะไรก็ทักมานะคะ ของเข้าเพิ่มสิ้นเดือนนะคะ ของเข้าเพิ่มสิ้นเดือนนะคะ ตัวนี้ skinny นะคะ ใครอยากขาย skinny นะคะ ขาเดฟล้วนเกรด A นะคะ บางตัวยังมีป้ายตัวนี้อยู่ สามพันเก้าร้อย ได้ร้อยตัวนะคะ ใครสนใจตัวไหนก็ทักมานะคะ แม่ค้าจะจบไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วค่ะ ใครอยากได้กระสอบอะไรก็ทักมานะคะ ของเข้าเพิ่มสิ้นเดือนนะคะ ขอบคุณค่ะ